มรรคธรรมะที่ควรเจริญ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ซึ่งสรุปลงในหัวข้อ มรรคธรรมะที่ควรเจริญ ของอริยสัจสี่นั้น มีหลายหัวข้อด้วยกัน โดยมีมงคล สามสิบแปด ประการ มงคล สามสิบแปด ประการ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่หากยึดปฏิบัติแล้ว จะส่งให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ เราจะพูดถึง มงคล สามสิบแปด ว่าด้วยเรื่อง ข้อที่ แปด การรอบรู้ในศิลปะ การรอบรู้ในศิลปะ ศิลปะคือสิ่งที่แสดงออกถึงความงดงาม และมีความสุนทรีย์ โดยลักษณะของมันมีดังนี้ หนึ่ง มีความประณีต สอง ทำให้ของดูมีค่ามากขึ้น สาม ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สี่ ไม่ทำให้เกิดกามกำเริบ ห้า ไม่ทำให้เกิดความพยาบาท หก ไม่ทำให้เกิดความเบียดเบียน ถ้าท่านอยากเป็นคนมีศิลปะ ควรต้องฝึกให้มีคุณสมบัติเหล่านี้ไว้ในตัว คือ หนึ่ง มีศรัทธาในความงดงามของสิ่งต่างๆ สอง หมั่นสังเกตและพิจารณา สาม มีความประณีตอารมณ์ละเอียดอ่อน สี่ เป็นคนสุขุม มีความคิดสร้างสรรค์ ประเภทของศิลปะทางกายคือการฉลาดทำการช่างต่างๆ เช่น ช่างทอ ช่างเครื่อง ช่างวาด ช่างออกแบบ ช่างปั้น ช่างภาพ ช่างพิมพ์ รวมทั้งฉลาดในการทำอาชีพอื่นๆ เช่น การทำสวน ทำไร่ ปลูกพืชผัก การเขียนหนังสือ การตรวจคนไข้ ตลอดจนถึงการยืน เดิน นั่ง นอน อย่างมีมารยาท การแต่งตัวให้เหมาะสม การต้อนรับแขก การแสดงความเคารพ การสำรวมกาย ก็จัดเป็นศิลปะทั้งสิ้น ทางวาจา คือ ฉลาดในการพูด มีวาทศิลป์ รู้จักเลือกพูดแต่สิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ สามารถยกใจของผู้พูดและผู้ฟังให้สูงขึ้นได้ ทางใจคือฉลาดในการคิด มีสติสัมปชัญญะ สามารถควบคุมความคิด ให้คิดไปในทางที่ดี คิดในทางสร้างสรรค์ คิดในทางที่ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นโดยย่อ ศิลปะ จึงหมายถึง คิดเป็น พูดเป็น ทำเป็น คุณสมบัติของผู้สามารถมีศิลปะ หนึ่ง ต้องมีศรัทธา มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำ ว่าเป็นสิ่งที่ดีจริง มีประโยชน์จริง มีใจรักที่จะทำและตั้งใจมั่นว่าจะต้องทำให้เสร็จ สอง ต้องไม่เป็นคนขี้โรค รู้จักระวังรักษาสุขภาพของตัวเอง สาม ต้องไม่เป็นคนขี้โม้ ขี้คุย คนโอ้อวด ไม่มีใครอยากสอน ไม่มีใครอยากแนะนำ คนพวกนี้มัวแต่อวด มัวแต่คุยจนไม่มีเวลาฝึกฝีมือ สี่ ต้องไม่เป็นคนขี้เกียจ มีความมานะพากเพียร อดทน ห้า ต้องเป็นคนมีปัญญา รู้จักพินิจพิจารณา ช่างสังเกต วิธีฝึกตนให้มีศิลปะ หนึ่ง ฝึกตนเองให้เป็นคนช่างสังเกต รู้จักหาจุดเด่นของสิ่งรอบตัว สอง ตั้งใจทำงานทุกอย่างที่มาถึงตนให้ดีที่สุด อย่าดูถูกหรือเกี่ยงงาน สาม ตั้งใจทำงานทุกอย่างด้วยความประณีต ละเอียดลออ สี่ ตั้งใจปรับปรุงงานให้ดีขึ้นเสมอ ไม่ทำอะไรอย่างชุ่ยๆขอไปที ห้า หมั่นใกล้ชิดกับผู้มีศิลปะอย่างแท้จริงในสายงานนั้นๆ หก ฝึกสมาธิอยู่เสมอ เพื่อให้ใจสงบผ่องใสเกิดปัญญาที่จะฝึกและปรับปรุงตนเองให้มีคุณสมบัติของผู้มีศิลปะได้ อานิสงส์การมีศิลปะ หนึ่ง ทำให้มีความสามารถเด่นกว่าผู้อื่น สอง ทำให้สามารถเลี้ยงตัวได้ สาม ทำให้เป็นคนฉลาดช่างสังเกตมีไหวพริบปฏิภาณดี สี่ ทำให้เป็นคนมั่งคั่งสมบูรณ์ ห้า ทำให้ได้รับความสุขทั้งโลกนี้โลกหน้า หก ทำให้โลกเจริญทั้งด้านวัตถุและจิตใจ ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ